หยุดหยุดหยุด จะไปไหนน้ำฟอง น้ำแข็งวันนี้วันหยุด ฮะ วันหยุด
งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำบุญที่วัดกันนะ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเราจะเจออะไรต่างๆมากมายเลยล่ะ
ได้ค่ะโหนั่นเขาทำอะไรกันคะคุณยาย
นี่รถไถหลานเอ้ย หมู่บ้านของเราประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ นี่โคกหนองนาโมเดล เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของพวกเรา มีการทำข้าวต้มมัดนะจากวัสดุจากธรรมชาติ เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้นำมาใช้และประกอบอาชีพกันทำขนมแม่เห็นไหมลูก มีปลากัดแสนสวยในหมู่บ้านของเราด้วยนะ แล้วก็มีการทำไม้กวาดนะที่ดีเลยแหละนะเป็นของดีของบ้านป่าเราและสุดท้ายเนี่ยก่อนถึงวัดนี่พริกแกงแสนอร่อยของบ้านป่าของเราหอมเชียวแล้วหลานเอ้ย และนี่คือหลวงพ่อทันใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านของเราป้าป้าเรารีบขึ้นไปทำบุญกันเถอะ
ได้ค่ะคุณยาย